วัสุงหายพิดาวเป็นเา,ายตตารตระกันดนวันที่หนึ่งหนึ่งสิบปีคิสสองเห็งสาวสีค่ะเมื่อว่าวันเสียงเหือนขยมกลางละซิกมาแล้วคือหมินโหนตีวิ่งลาเซียวนั่นก็ได้เป็นดีหลาบมาว่าโป่ซิกเกาก้างเขาอาบนั้นก็ภูมิจันทร์สูงไว้ดินันสามก๊กแลลกคนซึกจันป่าใตก็ว่า อําย่อม30กอดเขาล่ะมาจังด่ะปีน้อทําไหว้เว้ก็ลองว่าสิงมาน่ะคือหมิงยําวิ่งลาเสี่ยวนั่นแหะกูก็จะได้ต้วยขาวแหละติเลยฮูต้ติเลยหันเป็นเดียวยาดีงามขี้ขัดเว้นว่ะคนเบิ่งถามว่ากํากําเอาหมากลงดว้วยติไหน,นๆอําตายเอขี้โตหายเก่ากั่ง อันล si ูกดังเล่าไก่สิเลมาอยู่วิ่งลาเสิวมันกาดล่างปัดีิวดินในอำตภอฮาหรือสีกุ้นมข่าวที่ลาดว่าเกาค่างอำเภาภูมิจันเขาญาจินสามก็และสิบจันปะเตออําย่อมสามสิไปเขาตึกเฮ็ดอีสังกันอยู่ปีนาอทาไหรอำเภอเว มันในข่าวในอเมักยกหมักลูกทังนี้ปอนับดอลลาร์มันนับเป็นเงินไทยมันดีกว่าหลายหมืน่นเพราะเป็นหมากันฮาปากปอนจ่าก,กว่าชืา่ออะปอนดนับเป็นเงินไทยสมดีกว่าหลายเซียนเฮ็ดทางกุยฮะสี่เราเซียซีมึงเนาะ ป้ราอ,อ่ำไรข่าวดีๆลาล,ลีปล่อยเนี่ยมันอ่ำซุ่มหลายหลายก็อิดติดาเอออันนี้ขนาดพี่น้อร่างหลายมันในข่าวมันเก้วไว้ปานสิปานมันหัวเจ้าคือมีกองกระหือมีกลนกระหืออยู่ดีละมันสั่งใกล้จอกเอาซื้อเ่นเสะเข้าตึกอุบสิบไรจื้อนในย้อนช่างลาในย้อนว่ามันมีสายข่าวเอาไว้ ถึงมามือเียวนีนมองมันมันโกู้เหมือนกันปีนอหูปัญญาทั้งหลายว่าขี่ต้วหายเขาันเยริญเขาคางเขาอยู่ที่เลยไว้ก็ไหนเอาหมากลงยกมันจังเมียนแล้วตีน,นันดีดีงามงามชื่นได้เมื่อเาเขาขานมันตัวตีหอเตียวโกเร้นสันเฝ้วเลยหลายวันคนมาเย มันยืดิ่งหัวเตียวคอมเมนหัวเตียวยืดิ่งได้ตื่นดีนะมันปองว่าทางนะปองว่าคนยื้อหื่อหมิ่นมันก็แมืนอยู่กุ้ยกุ้กับข่าวมันอยู่ดีแมืนแทะจองนี้มีขี่ด้วยหายอยู่ไว้ในหัวเตียวกนนะมาเมื่อวานเนี่ยคนลเพาคนดีก็ลาบะปอกเลยแด่กว่าเอาไว้เฮุู้มีจังจังสูงอ่ะสามข้อ แลเสืออังจันปัตได้ก็ขวานเอาไหมเออที่ไหนไหนพี่น้องทั้งหลายชางซึ่งว่าคู่อยู่ที่้วนี่ที่้วเปียกอยู่เคลื่อนหลังนั่น้าพอดเดียวดีไหฮะหรือสีเปิดวันตายแต่ชาวบ้านก็ยิบหลงเอาคือมีนสร่ยำซ้วยนะเจ้มีอยู่ดางเลียวก็อลอยให้กัน หรือกางเข้าอันไทยของเราปืนต่อสู้อากาศเสนมันมาหนึกางเข้าด้วยก็ยังมาเมื่อหรามาสามสีชวมงหยือยี่สว่ถ้ามาวันเมื่อไรหลอยเท่กไรกางเข้าเทอาไรอยู่ฮะอ่าแห่ไรสีลูกเละอ่ายืดหือมินมันคงสีดำดีอาไม่พอมาตัวนําขัดอันเห่กลางนึ่กกางเข้าดไ ค้างในยังยืงย้อคือมิ้นซิมัน,มนองย่างถือย่างเหลียงยื้อในร,รักแข่งก็ยื้อตกุกเวยที่เราเอีเล่เกาก่างเขาในพอฮือมิ้นมาก็เหียนก่างเสร็จด้วยกานันตุยอำจันลงเหนือลินเลยสีบอกปีน้องหูปันย,ยังไงตีในก็น้ำกัะอับเหมือนกันกับนั่นเลยขีย่กูก้คังขี่ตัวหายในเมืองไทยเนะี่ย มันไหลเอียนเฮียงมาเบอร์เขาตีนยอจาบแผ่นแ,แกงคอเซ็นตอร์ตีเล่าไกา่ตองใจขี่เมืองหลวงซ้ำใครตัวจาบแผ่นจึงในสี่เหล่ปันเฮียงขีด่ดยหายในเมืองไตยให้กำกองลูกขึ้นมาต่อสุดไรโดนอะไรก้อนอะไรเครื่องฮะกานั่งกุยอันมันจังหราวันมืนน่อไง ก็เป็นขี่โกงกลางในก็มีย้อนทางลาย้อนว่าขี่เมืองหลงปันเฮียงอัลมานใครเพียวดีสุดก็เดิเนโกงกลางนี้สองมาก็เป็นขี่ไรจุ้งไม้พงตาพงหยกสามก็เป็นขางขี่เด่อ,อะไรกันอามีซึกก็แข่งยังไงเป้าหมายยังอันนั้น มันขัดใจเสียผิวในมือเขาปีนอ่งหูปัญญาตั้งหลายเออในมันเปลี่ยนไหมย้อนสังลาปอยิงมันคู่ว่าเมืองเหลือเถื่อปัญญาจุ่มยิบกองกลางจุ่มนั่นมันขัดใจทุบกอทุบเดียวมันจะปัญญาเหมือหล่าผูกลางเลยมันขัดใจเสียได้ทุบมันขัดใจเสียมังอยู่กุมือกุ้ง เมื่อน้นผีด่าองอยเนี่พออุซื้อก็มีปน้นมีปีนมมปเนี่ยม,มีเมือเยเป็นเจ้าเขื่อ,อนอยู่ลังข้ามนั้นก็ขึ้นเดียวกันนั่งผีด่างไตมาในเมื่อนก่อนเจ้าไหนมันไม่เจาอบถูกมเมื่อไรก็ไรเอาไ้กำลังก็ไรเวกอันทีเลยต่อยันทไนเป็นโกกางนะอนี่แรทำให้ขี่ชีโซนเป็นขี่ดูหายนในมุอ่ะ mắn đi thiệt đẳng bị đau thật lại xiang long Xeang lộ mà tức tử Biến thái vô hăng Màn anh xung Ở dưới này Viên là xíu này Bố bà mà nó mình sẽ phản phút Cảnh lưng nhiều thích thích bó này Hào dùm nhầm bà Cao càng ca là để thoái khinh Để thoái mưa lớn thế Cảnh thắng thắng, thắng thắng. Thổi. Pón, thổi và cảnh sát tham đường quay cài dầm đi thích nè văn đường cố càng ngờ tin thì để thoải bón thoải có quấy vào viên lầu cày lấy vào pháp tú không mừng chỉ già mơ chỉ xì xò thế này miền hiện buồn bị đỏ đằng này bỏ thôi quân mừng tay này lì bắn thang chung cảm phòng cả lùi dưới bên ma ơi đom tê mắt nó thế này cả อันปอปอกอะไรมีมางใช่ไหมจุ่มกับกองสัมเมียนพลดีปาะหน่าสิป่อ,อยืมมาในาก่อหมากลงยำเขานำบัตรนนะ้ากูมันตื่นคออน,นมือกูอมันตื่นคนเท่าคนจีรอนคน,ด,น,น,นด่บนะ้วนเนาะบไทกล้าปิดกอบได้ๆหลังหลังบ้าได้่เป็นใครจังจุ่มกับกองใช่ไหมหน่าสีมันปีดอกท่าไหเอออันนี้ก็จอม Văn lượng bị đẩy ngang lại, lòng khu khai hẳn Tỉ đứt để thăm vấn đề Nơi vấn đề bất khẩn thì đầy Quân Để dòng trong cỏ, chung cầm vòng thì đầy Tỉ đa hết Văn mừng này quát phản Quân mừng có ưu bạc Kín ở khán giả Giai vào để kín khâu Cá nấm mắn mía Bị nợ วันเมื่อเท่าไหร่บิดาขอคนได้แบบคำพ้องไหนอันบีตัวอยู่ตาปอจีรุนิสันปอขอกัโขมาเนี่ยมีฮาร่า,างใหม่เขาตาเขาดึกด้วยวันดังโผีย้าเงินชาลนะลาปานมานะ่าละในวันกันทุนกุยกาวันเมื่อไรจ้าเงินชาซะนาะดิทน,นผีมันยเยองเฮี่ยงหละ่ะน้ำมันก้ามมีใสเงินเราเคยเฮียงมาเลยด้ดย ควรมีบ่ผ่านคนผ่านบ่ให้ได้ไผเฮ็ดปั่นสุไรเอซื้อนายก็ตุ้มกรรมกองซะได้ยังเฮ็สุขสัตและมีน้ํามันกัก็ได้คนมึงจังหันมาจังเทียนขี่ก็กัขี่ไห้สังสูโหมันมือมึงมีนมึงตกือได้ปั่นเฮียงไสิเียนีอุกก็อุเฮ็ดุเฮ็ดุกูกางเฮ็ดก็เฮ็ดให้มีเพราะว่าก

kê xem bì nè khó à bên gọi là chứ bì nọ ra khử mừng sẵn quay bó cùng ngực ngực ngạc ngạc thẻ màn để áo hư mến ma bó đàn miếng mì sẽ dụng nữ càng háo tạp lúc bán à. quân mừng có quay bón chú bón chê dưới này có dù ôm lấy quán mừng ham lấy đây để, để bên quả mừng tay đi này bì nọ ด้วยดมันเปนเปลียนกว่าไรมันไนมันซุมอ่านว่าก็มันซุมตับเล็กลอกแหลสึ่งในเมืองไทอีดอกัน่้ยเมืองห่มดูเหมียนมาอ่นว่าไพอขุบจู่กันตั้งเสียงังเมืองไทยมือหักเทียบด้วยก็อ่นว่ากว้างเยอะสีเมืองไทยพอขุบจู่กันหมดอ่ะเออดีเนี่ยมันเป็นอายุยาจอม อันนั้นเรียกว่า government มันก็ตักสิบตีละไรก็ได้อิรันส่งเครื่องบันนี้รัสเซียเกาหลีกูมันเกาะการให้มึงเนาะเจอนั่นเนี่ยมันก็ซื้อเครื่องเขาอะไรหมดเลยหรือมาเพียวเจ้าคือยอะไรเฮามันเย่ะแยาก,ากันนั่นกูอย่าไปทางเรียกมันเลยอย่าไปทางยาอย่างมันลองอันหลีเฮ็ดอัำเฮ็ด จุ่มกับกองซด้วนก่อนตีเย็นหมินผิดก่อนเรื่อยๆเลยลองตีว่นไหนเฮ็ดสังเละอ่ําเอามานออกจึงได้แหละคงไม่ใช่ยืดออกเมื่อใดกันตามมันนี้เราเห็นคุณในวีดีโอขี่หืมหมินมาเมื่อใดก็ของไงไก่เอาไว้ไงไก่เรื่องก็เลยกูกันกเยไก่เฮ็ดเก่งพ่อมานออกหน้าที่ก็อ่าก็พ่อออกก็หลานในปีนี้ก็ได้เก่งอีกก็ว่าอย่างนั้ใน อังขวางเขาเนี่ยที่อยู่กขาเนี่ยเขาลืมบอ,อกเขาเลยโกงกลางก็ว่าสิ่งค้างก็ว่าสิ่นั้นมันหุดนเด่นการตีดอดวังไหนลืมมันออกลืมสูตร,ป,ป,รป้านนจจก,ากโโว็วันายเมียะไรดีปอบอะไรเจีนจ้าแล้นะเออไปคัดเย็นสุอย่างวัตถโควันเนี่ยนาทีกับนาทีบ้านโคเขียวสวนสุวารณนาทีซอยผิดกันบางกันที่ไหนก็มีเอาไว้ เขียวดาวนาวันให้วันเทียนเลยจีนยี่สิบได้ปีหน่อต่งางๆก็เลยอยู่ดีเสียายหันว่าเงาลายอันอยิ่วมากหลงคงตกลงมาดีลาสิวเม,มือวลาเมื่อว่ายามกลางนั้นว่าผู้มีจัาขี่ดูหายเขาขวายกว่าสามก้อนแล้วึกหันอ่ำย่อมสามที่ไป คนลาเซียลาไดได้เปอร์เซ็นอดีมันเนียมันสูงไปมันไอ้เพราะมันมีสายข่าวพามันพูดก็ไหนพี่น้องหวด้วยลองได้ว่าจ่องมันตีปล่อยของมันเงือละมันยังหลูมักน้ำน้ำเที่ยงรูวันแล้วมันไดีไปยืเสือะลามันเห็เรอพี่น้องเขาข่ามันไห่ข่าวอี่นั่นเนี่ยเจอกับตุกเล่าก่กันอี ดีกว่าตุกสีโป้กันหรือเดียว่ตุกน้ำรันก็นหรือย่อก็ดีกว่าตกกุก,ตกน้ำคำหา้า้องเขียวเกมีดีละปีดอนกเท่าไรกอบไหนเปีไรเนื้อลิ้นก่อนปีนไรเนือ้อตางเขาเปีไรเนื้อลิ้นมันสมัยอยู่เนื้อหัวห้าสิแลเอามาถึมลงถึมลงเวาลาเม็ดผลบ่นไหนเด้น อําตายมือให้ก็ตายมือผูกอําตายมือผูกก็ตายมือประมาณใส้ตีลอกลายอยู่ในการหาเสียงยำติติดก่อนคนมึงก็อยู่มไรจุ่มกำกองขึ้นในก็อยู่อําไรพี่น้องชาคือมึงสบายตีเหมือนกันกว่าเสิยงเหมือนกันกว่าพูดมาตรงไหนเออในก็งแคมมาสร้างในซาเปียงนี่พี่น้องหัวแข็งทะเลคู่ว่าตีลาเซียวนั่นมันออกมันกว่าปอกนี่ เลยลองเขาว,ว่าเตอกก้างกวยน้ำป้อมถอยมนันก็เลยสิต่อยดิทำนีด่ดิว่าอย่าหนีหนเขาควนมึงเลยเอาลองคิดถูกเสียบ้างถ้าสังหันได้ว่าจุ่มปองจู่เขาเขายึดเกาเลียวนะที่ได้ว่าสังสข์ช่วยอามีหนองไหลอันนี้อนไหนเขาจะมาหลาย,าย,ายสิบปีมึงมาแก่หนัก่นาดกับโดสึกมาไมีเป็นเจ็ดเสียง เผื่อบ้องจูป้องเจ้เขาเขาเดียนเขาที่เขาก็หัวเ,วววเจีเสียนมันมีดิมาในมันเขียนดิกลัวเลยเรื่องสุดม,มันมาเอาขึ้นก็มันก็ไปดองอยู่สู่เขาห้ำหูกันบังกันตายก็แจกกวยอันนี้ไม่ได้เด้ขึ้นยีเดยคนเมือดได้กันนะปีนอกอต่างหลายอันนี้ก็มาสร้างปแหลง่งซับแรงต่อไปนี้กันป้อนตอนหนึ่งว่าเมื่อว่าได้อ่องอยาอ่องจ้อง ัดมองให้กองมากอันได้สิงกองมากสิงมากองพึ่งบ้างโลกว่าดีลาเซียวเทียงเยวยินว่าคู่ก้าเป็นพีกว่าสามก็ผูมีจันสูงเลยซึกหาแถวสามบายดีตายกว่าร้อยรยวขี่ายนมไได้งนี้มส